ชิลไม่ไหว feel ไม่ไหวนะครับกับเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับของประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นเทศกาลและเป็นวัฒนธรรม วัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะครับของโลกนะครับรับรองโดยยูเนสโกไปแล้วซึ่งม่วนจอยกันทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมารายงานสรุปข้อมูลจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับสถิติข้อมูลที่เดินทางเข้ามา อาจจะย้อนหลังไปหน่อยนะทุกคนตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับไปติดตามชมกันเลยฮะเช่นเคยนะครับทุกคนข้อมูลจากกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ Economic Tourism and Sport Division นะครับเราจะเข้าไปดูข้อมูลกันก่อนที่สัปดาห์ใหม่จะมานะฮะตอนนี้คือตัวเลขนักท่องเที่ยวเข้าไทยแตะ สิบ ล้านไปแล้ว แต่เราจะเจาะไปที่สัปดาห์ที่ แปดถึงสิบสี่ เมษายนกันก่อนครับไปดูกันเลยฮะทุกคนครับถ้าเกิดดูจากกราฟตารางข้อมูลสะสมนะครับวีคแรกของเมษายนจะเห็นว่ามีผู้โดยสารมีนักท่องเที่ยวเข้าไทยอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสอง คนนะครับ แต่ในวีคที่สองนะครับวันที่ แปดถึงสิบสี่ นะครับมีผู้โดยสารเข้าไทยนักท่องเที่ยวเข้าไทย เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อย กับ สอง คน ซึ่งเพิ่มขึ้นมา สิบเก้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะกว่าเดิมมากๆเลยนะฮะ จากข้อมูลของกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬานะครับพบว่าปัจจัยที่สำคัญในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากมีการเตรียมตัวการจัดเทศกาลสงกรานต์นะครับที่มีการจัดกิจกรรมด้านวัฒนธรรมและบันเทิงในหลายพื้นที่ซึ่งจากภาพจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลหรือต่างจังหวัดนะเล่นน้ำสงกรานต์กันช่ำมากๆนะฮะบวกกับการเดินทางในช่วงวันหยุดต่อเนื่องในประเทศมุสลิมนะครับที่เพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวเข้าไทยเยอะมากๆนะครับและนักท่องเที่ยวได้รับความเชื่อมั่นในการเดินทางจากมาตรการฟรีวีซ่าที่ได้รับหลายๆประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเดียจีนเป็นต้นนะครับซึ่งส่งผลให้นักท่องเที่ยวเข้าไทยเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งผลการประเมินเบื้องต้นพบว่าในวันที่หนึ่งถึงสิบสี่ เมษายน หนึ่ง มกราคมถึง สิบสี่ เมษายน เมษายนนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาแตะระดับ สิบ ล้านจริงๆก็ สิบจุดเจ็ด ล้านแล้วนะฮะโดยสัปดาห์ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากจากการมีการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ที่มีการจัดกิจกรรมด้านวัฒนธรรมและบันเทิงในหลายพื้นที่ด้วยนะครับพร้อมกับการเดินทางในช่วงวันหยุดต่อเนื่องในประเทศมุสลิมนะครับส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวมุสลิมเพิ่มขึ้นกว่า เก้าหมื่นหกพัน คนซึ่งอีกนิดเดียวจะแตะแสนคนแล้วนะฮะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวมาเลที่ขยับขึ้นมาเป็นกลุ่มที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับหรือเพิ่มขึ้น เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด คนจากสัปดาห์ก่อนหน้านะครับภาพรวมสัปดาห์นี้นะครับมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับเดินทางทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อย กับ สอง คนซึ่งเพิ่มจากสัปดาห์ก่อนเยอะมากๆนะเป็นเกือบแสนนะผมว่านะเกือบแสนนะครับเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อน หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นี่ไงแสนกว่าจริงๆ หรือร้อยละ สิบเก้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทยเฉลี่ยวันละ หนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า คนนะครับ มาต่อกันเลยครับกับจำนวนนักท่องเที่ยว ห้า อันดับแรกนะครับ ยังคงเป็น อุ๊ย ทุกคน นี่ผมดูผมตั้งตั้งใจจะพูดจีนอันดับหนึ่งนะ ตอนนี้คือมาเลเซียขึ้นจากอันดับสองเป็นอันดับอันดับหนึ่งนะครับ นี่คือข้อมูลจากสัปดาห์เดียวนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามร้อยเก้าสิบ คนเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดจุดหกเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดมากเลยนะครับทุกคน อันดับสองนะครับเป็นประเทศจีนนะครับ ลงมาจากอันดับหนึ่งนะครับ เหลืออยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสาม คนก็ถือว่าต่างกันแค่ สองหมื่น คนเองนะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแปลว่ามาเลเซียเข้ามาเยอะมากนะทุกคน ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มแบบก้าวกระโดดนะครับ จีนเพิ่มขึ้นจากเดิม สิบเจ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับสามเป็นอินเดียนะครับ ขึ้นจากอันดับสี่อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน กับ ห้าสิบหก คนนะครับ จริงๆในภาพรวมถือว่าลดลงจากเดิม สี่จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อันดับสี่เป็นรัสเซียนะครับ ลงมาจากอันดับสามนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนนะครับ ลดลงจากเดิม เก้าจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่า ห้า อันดับก็คงยังไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะอันดับที่ห้าก็ยังคงเป็นประเทศเกาหลีนะครับ ยังคงที่เหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะครับ เพิ่มขึ้นด้วยนะ จากเดิม หนึ่งจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในภาพรวมจะเห็นว่า แรงกิ้ง ห้า อันดับแรกนะครับ ยังคงเดิมนะครับ คือมาเลเซีย จีน อินเดีย รัสเซีย เกาหลี แต่เห็นได้ชัดว่า ผู้โดยสารที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากมาเลเซียเนี่ยถือว่าเข้าไทยเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น ด่านพรมแดนนะครับ หลายๆจุดนะครับ ที่เราไลฟ์สดไปตอนเที่ยงจะเห็นว่ามีพี่ท่านหนึ่งที่ให้ข้อมูลมาแล้วก็ดีมากๆนะครับ เพราะว่าทางปากใต้นะครับเข้ามาได้หลายอำเภอมากๆนะครับ ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านนะครับ คิดว่าหลังสงกรานต์เราจะเห็นตัวเลขที่มากขึ้นกว่านี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรารอติดตามกันนะฮะ หากทุกคนดูกราฟที่ได้จากกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งสะสมมาตั้งแต่มกราคมจนถึงเมษายนนะครับ สิบสี่ เมษายน จะเห็นว่าเทรนด์ของจำนวนนักท่องเที่ยวผู้โดยสารที่เดินทางเข้าไทยนะครับ จากเดือนละเฉลี่ย สอง ล้านนะครับ ต้นๆไปปลายมาเรื่อยๆ จนใกล้เข้ามาถึงเดือนธันวาคมนะครับ ที่แตะ สาม ล้านนะครับ โดยเฉลี่ยต่อเดือนนะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ในตอนนี้นะครับ วันที่ หนึ่งถึงสิบสี่ เมษายนมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยนะครับ ไปแล้วนะครับ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบสี่ คนนะครับ ข้อมูลล่าสุดนี้มีจนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรารอข้อมูลตัวเลขชัดเจน น่าจะเป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสาม นี่นะครับ หรืออาจจะเป็น ยี่สิบสี่ วันพุธก็ได้ครับ ที่จะได้ตัวเลขสรุปหลังสงกรานต์มาด้วย เราน่าจะได้เห็นบรรยากาศ จำนวนตัวเลขของผู้โดยสารที่มาเที่ยวสงกรานต์จริงๆนะฮะ รอติดตามชมกันครับ ทุกคนนะฮะ เรามาต่อที่จำนวนนักท่องเที่ยวสะสมนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สิบสี่ เมษายนนะครับ ส องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ สิบล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบสาม คน คิดเป็นที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย นะครับ year ต่อ year นะครับ พบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวสูงสุด ห้า อันดับแรกยังคงใกล้เคียงกันอันดับเดิมนะครับ แต่ว่า ranking อาจจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ อันดับหนึ่งยังคงเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนนะครับ สองล้านสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง คนนะครับ ยังคงรั้งอันดับหนึ่งไว้ได้อย่างต่อเนื่องและอย่างที่ผมพูดตั้งแต่ตอนไลฟ์สดทุกคนนะฮะ จากจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งหมด สิบ ล้าน เป็นนักท่องเที่ยวจีน สอง ล้าน ซึ่งถือเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของนักท่องเที่ยวทั้งหมดที่เข้าไทยนะครับ อันดับสองเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากมาเลเซียนะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน กับ ห้าสิบเจ็ด คนนะครับ ห่างจากอันดับแรกประมาณ เจ็ดแสน คนนะครับ โดยประมาณ หกถึงเจ็ดแสน คนโดยประมาณนะครับ ก็ยังถือว่ามาเลเซียก็ยังตามจีนมาอยู่อีกนิดหน่อยนะครับ อันดับสามเป็นประเทศรัสเซียนะครับ หกแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสี่ คน ต่างจากอันดับสองประมาณ สามถึงสี่ แสนนะครับ โดยประมาณนะฮะ ก็ไม่ได้ห่างกันมาก อันดับสี่นะครับ เป็นประเทศเกาหลีใต้นะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คนนะครับ ซึ่งไล่ๆกับรัสเซียนะฮะ ต่างจากรัสเซียประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น คนเท่านั้นครับ อันดับห้านะครับทุกคนปิด อันดับห้านะครับทุกคนปิดท้ายที่อินเดียนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบห้า คนนะครับ ต่างจากอันดับสี่เกาหลีใต้นะครับ ประมาณ หนึ่งแสน คนนะครับ ดังนั้นจากภาพรวมนะครับทุกคนจะเห็นว่า ห้า อันดับ ranking ยังคงเป็น ห้า ประเทศเดิมนะฮะ แต่อาจจะมีการสลับขยับกันบ้างนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับทุกคนเดี๋ยวรอวันที่ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้น่าจะได้เห็นตัวเลขที่สรุปตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้าไทยนะครับ แต่ใกล้เคียงกับ สิบสอง ล้านไปเท่าไหร่นะครับ แต่คาดการณ์ถ้าเกิดเดินทางนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยวันละ หนึ่งแสน คนนะครับ เราน่าจะได้ประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านนะครับ ในข้อมูลสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ รอติดตามข้อมูลจากกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมคลิปกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวสัญญานะครับ พรุ่งนี้จะมีคลิปของสนามบินสุวรรณภูมิมาเสิร์ฟทุกคนแล้วนะฮะ มีไปที่อาคาร Satellite One ด้วยรอติดตามชมกันนะฮะ หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปแล้วก็ช่องให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ